เมื่อมีฝนก็มีมากเกินพอจนเกิดปัญหาน้ำท่วม เมื่อหมดฝนก็เกิดปัญหาภัยแล้งตามมา นี่จึงเป็นสาเหตุหนึ่งของความยากจนของประชาชน ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า กองทัพอากาศได้ส่งอากาศยานเข้าร่วมในโครงการพระราชดำริฝนหลวง ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นครั้งแรก เนื่องจากสภาวะแห้งแล้งที่เกิดจากฝนไม่ตกตามฤดูกาล ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก กองทัพอากาศจึงได้สนับสนุนเครื่องบินลำเลียงแบบที่สอง หรือ ซี สี่สิบเจ็ด และเครื่องบินลำเลียงแบบที่สี่ หรือ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อมาได้พิจารณาดัดแปลงเครื่องบินลำเลียงแบบที่สี่ก หรือ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เค และเครื่องบินลำเลียงแบบที่เก้า หรือ นอร์แมด เพิ่มเติม นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมโครงการวิจัยกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกี่ยวกับการทำฝนในเมฆเย็นที่ระดับความสูงเกิน สองหมื่น ฟุต โดยใช้เครื่องบินโจมตีแบบที่หก หรือ เอ สามสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการวิจัย ปัจจุบันหน่วยบินปฏิบัติการฝนหลวงกองทัพอากาศ มีอากาศยานที่ใช้ในการปฏิบัติงานตามโครงการพระราชดำริฝนหลวง สาม แบบด้วยกัน คือ เครื่องบินลำเลียงแบบที่สองก หรือ บี ที หกสิบเจ็ด เครื่องบินโจมตีและธุรการแบบที่สอง หรือ เอ ยู ยี่สิบสาม เอ และเครื่องบินโจมตีแบบที่เจ็ด หรือ อัลฟาเจ็ต เครื่องบินลำเลียงแบบที่สองก หรือ บี ที หกสิบเจ็ด ประจำการอยู่ที่กองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลก ได้มีการดัดแปลงภายในเครื่องบิน โดยติดตั้งท่อโปรยสารเคมีหรือสารฝนหลวง เครื่องบินโจมตีและธุรการแบบที่สอง หรือ เอ ยู ยี่สิบสาม เอ ประจำการอยู่ที่กองบิน ห้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากเดิมที่โปรยสารเคมีหรือสารฝนหลวงด้านข้างลำตัวเครื่องบิน ได้มีการดัดแปลงภายในเครื่องบิน ให้สามารถติดตั้งท่อเพื่อโปรยสารเคมีได้สะดวกมากขึ้น นอกจากนี้กองทัพอากาศโดยศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศ ร่วมกับสำนักฝนหลวงและการบินเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดำเนินการวิจัยและพัฒนาพลุสารดูดความชื้น และติดตั้งอุปกรณ์จุดพลุบนเครื่องบินโจมตีและธุรการแบบที่สอง เพื่อเสริมการปฏิบัติการฝนหลวงเมฆอุ่น โครงการปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งลูกเห็บ เป็นโครงการตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องจากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากพายุลูกเห็บ การปฏิบัติการฝนหลวงจึงต้องมีการปฏิบัติการยับยั้งลูกเห็บ ซึ่งเป็นความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีฝนหลวง ระหว่างศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศ กับสำนักฝนหลวงและการบินเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งลูกเห็บนั้นเป็นการใช้เทคนิคทำฝนเมฆเย็นนักบินจะทำการยิงพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์ที่ระดับความสูงเหนือระดับเยือกแข็งต้องใช้เครื่องบินที่มีสมรรถนะที่สามารถบินได้ที่ความเร็วสูงที่จะถึงกลุ่มเมฆเป้าหมายได้ทันเวลาจึงใช้เครื่องบินโจมตีแบบที่เจ็ดหรืออัลฟาเจ็ตของกองทัพอากาศประจำการอยู่ที่กองบิน ยี่สิบสาม ในการปฏิบัติภารกิจดังกล่าวและได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดี เนื่องในวโรกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกองทัพอากาศได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องบินโจมตีแบบที่เจ็ดจำนวนสองเครื่องเพื่อเป็นเครื่องบินปฏิบัติการฝนหลวงเฉลิมพระเกียรติณพระที่นั่งเปี่ยมสุขวังไกลกังวล อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กองทัพอากาศน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างหาที่สุดมิได้ กษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย